วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นำโดยนายมงคลทบพัก ประธานกลุ่มโรงเรียนสร้างคอม 1 ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสร้างคอม พร้อมด้วยคณะประกอบไปด้วย นายปฏิทานพรหมสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเสียว นายธีรวิทย์ธีรสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแมดวิทยา นางวัชราพรธีรสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาว่าสันติราษฎร์พิทยาคม และนายประทีปหวังอุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนชาติวรุบลวิทยา ได้เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนบ้านถิ่นสุขา กลุ่มเพน2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1
แม่นก็จะเอาสวัสดิการไปจ่าย
โรงเรียนบ้านถิ่นสุขา เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม มีนักเรียนจำนวน 109 คน ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านถิ่นสุขา มีห้องเรียนเพียงพอ มีห้องน้ำที่สะอาด มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning และที่สำคัญภายในห้องเรียนนั้น มีสื่อและมีการจัดตกแต่งภายในห้องเรียนให้น่าเรียนและน่าศึกษาค้นคว้า ซึ่งสามารถเป็นต้นแบบโรงเรียนสวยห้องเรียนงามได้ โรงเรียนบ้านถิ่นสุขา มีผู้อำนวยการคือ นายสราวุธ ตีโรจน์พร ซึ่งเป็นผู้อำนวยการหนุ่มไฟแรง จัดการเรียนการสอนให้โรงเรียนมีห้องเรียนที่สวยงาม มีโรงเรียนที่สวย และที่สำคัญคือชุมชนเข้มแข็ง ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน ทั้งนี้คณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนสร้างคอม 1 ขอขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ก็อันนี้เราจะได้ส่งท่านสนวินัยค่ะ
จุดเด่น character ของผู้บริหารอย่างหนึ่งที่เป็นผู้